เกมนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็คือทำยังไงก็ได้นะครับให้ภาพมันสมบูรณ์ที่สุดศิลปะเกรด4ของผมเกมแรกก็ไม่มีอะไรครับ โอ้ทำความสะอาดทำให้หน้ามันติ๋มแค่นี้เหรอ Make the flower happy ทำให้ดอกไม้มีความสุข อ๋อลบเมฆ เกมแบบไม่มีสมองเลยล่ะเนี่ยคือผมเก่งเกินหรือว่ามันเกมมันกระจอกวะเนี่ยเฮ้ยวัชริยะเก่งเกินไปปะเนี่ยทำให้เธอได้ฟังเพลงลบแม่งเลย ไม่ได้ เอาหูออกไม่ได้ลบแม่งข้างหน้าไม่ได้เอาหูแม่งออกทั้งอันเลยใส่หูฟังออกเอาไม่ได้เว้ยเฮ้ยอันนี้เริ่มยากแล้วว่ะลบไม่ได้แล้ว ลบ เฮ้ยเธอจะฟัง music ได้ยังไงในเมื่อสายมันขาดหรือว่าเธอฟังแบบนี้บลูทูธแบบมีหูไว้ว้าวว้าว หาสมบัติให้เจออยู่ไหนอะ ลบทางไปที่เรือไม่ได้เรือคือสมบัติไม่ใช่สมบัติอยู่ในโขดหินไม่ใช่สมบัติอยู่ในน้ำอ้าวไม่ใช่อ่ะเรือก็ไม่ใช่หรือว่าต้องลบหมดเลย ไม่ใช่ชิบหายแล้วตรงไหนคือสมบัติวะเนี่ย ลบหมดแมปแล้วเนี่ยลบแม่งหมดแล้วเนี่ยผมโง่หรือว่ายังไงวะเนี่ยเราต้องพยายามที่จะศึกษาให้ดีๆนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยการที่คุณศึกษาว่าเฮ้ยสมบัติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนให้คุณลบตรงนี้ออกครับ แล้วมันจะพาไปที่ยังจุดหมายครับ กูถูกได้ไงวะ Find the sketch สเก็ตสเก็ตสเก็ตสำหรับพวกเขาเขาต้องเม็ดแมงเม็ดไหม เฮ้ยสเก็ตว่ะสเก็ต ไม่ต้องมีพวกมึงละไม่ต้องมีพวกมึงละ อ๋อไม่ได้ไม่ต้องมีพวกมึงไม่ได้ว่ะ skate park Skate park ต้องเป็นแบบนี้ ว้าว skate park ใครคือฆาตกรคนมีมีดต้องเป็น impostor เอามีดมันออกไม่ได้เอาเลือดมันออก อ้าวเฮ้ยมันแต่งตัวน่ารักนะไม่ใช่ใครเป็นฆาตกร ไอ้นี่แหละ คือต้องเปิดเผยท่าแท้ที่แท้จริงออกมาไม่ใช่ไอ้นี่เหรอ เอ้าเค้กกินหมดแล้ว แล้วใครเป็นฆาตกรน่ะต้องเห็นอันนี้เหรอแล้วก็เอามีดออกเนี่ย คือ ตายได้ไงอ่ะ เอ้าเวนฆาตกรทั้งคู่เอ้างงเลยกูถึงเวลาปีนภูเขาพวกเราแล้ว <laughs> ไม่ต้องปีนแม่งลบทั้งเขาไอ้เวนจะปีนทำบ้าอะไรมันจะไปทำไมสูง คนเราจะไปลำบากทำไมวะเขาบอกกันอยู่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนอ้าวกูลบตั้งนาน เอางี้เขาจะไปสูงทำไมล่ะเขามีแค่นี้พอใช่วะ เนี่ยแค่เนี้ยคุณก็สามารถขึ้นถึงยอดเขาได้เดี๋ยวแล้วมัน แล้วเป็นเนียนๆ เริ่มเก่งเริ่มมีสมอง <laughs> หาหมาป่าหาหมาป่าใช่เหรอวะ นี่เลยหมาป่าตัวนี้ไม่ใช่หมาป่าเหรอวะ ฮันแน่ <laughs> Sadness อ๋อความเศร้าไม่เป็นไรครับคุณต้องยิ้มนะครับ ไม่มี sadness คุณต้องทำยังไงให้มันหายเศร้าเดี๋ยววะลบ ไม่ใช่ลบแผลเนี่ยมันต้องลบแผล ลบแผลให้หมดนะลบแผลให้หมด ไม่ใช่ลบน้ำตาดีกว่าเอาแผลไว้ไม่ใช่ลบทั้งแผลทั้งน้ำตา ไม่ใช่ลบไม่ได้ลบแม่งหมดหมด ไม่เศร้าไม่หาย ลบความเศร้าอ่ะเศร้าทำไมถึงเศร้า เศร้าเนี่ยต้องผ่านจันทร์มาก่อนแล้วอังคารพุธพฤหัสศุกร์ถึงเศร้า ไม่ใช่ ลบตาเดียวไม่ใช่ลบสองตา ไม่ใช่ลบเกมมันไม่เจ็บด้วยมันต้องรู้สึกยังไงว่าคนเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันต้องรู้สึกยังไงตาออกโอเคมึงไม่มีแผลอะไรเลยสะอาด ไม่ได้มันเศร้าตรงไหนวะเศร้าแม่งมึงไม่เศร้าแล้วเอาลบได้ เอาได้ด้วยเอาเวน หายเศร้าเฉยใครเจอความเศร้านะครับกำลังเครียดนะครับผมเขียนไว้เครียดแล้วก็ลบออก โห ดูถูกสติปัญญา8ลบ12 12ลบ8ได้4แล้วเทียนมี3 4อ๋อ คุณจะเล่นกับดาวินชีเล็กเหรอฮะ ฮะ It's mean a 4 yeah I love 4 4อ้าว ไม่ใช่เหรอวะ เลข4อ่ะเนี่ยเลข4เลข4อ่ะไม่ได้เหรอ เลข4นะ เลข4เฮ้ยใช่ดิเฮ้ยใช่ตรงนี้พออันนี้เอาให้หมดเอาให้หมดหมดหมด ไม่ใช่เฮ้ยไม่ได้ สี่อะ สี่ต้องแบบนี้ ใช่ผมแม่นยำนะถ้ารอบนี้ผมไม่มีพลาดนะบอกไว้ก่อนนะ สี่ต้องแบบนี้ผมมั่นใจว่าอย่างเนี้ยเลข4พี่ดูดิ4โอ้ยเนี่ย4 4ไม่ได้ ผมรู้แล้วมันนับ4เสาใช่ไหมต้องการให้มี4แท่งใช่ไหมได้นี่ครับ3แท่งครับและตรงนี้อีก1แท่งครับเห็นไหมข้างล่างอีก1อันเป็น4ไม่ใช่ ลบขวาออกทั้งหมดออกไปแล้วพี่ขวาออกทั้งหมดออกไปแล้วผมเชื่อ เอ้า กูทำมาตั้งนานไอ้เวนมึงบ้าปะเนี่ยช่วยให้เต่าชนะ ลบรถกระต่าย ลบแผนลบเส้นชัยกระต่ายมึงไม่ต้องชนะไม่ใช่ใจดี ทำความสะอาดปาก โทษนะมึงจะใช้อันนี้ดิไม่ได้แปรงสีฟันยี่ห้ออะไรวะเนี่ยคุณทำความสะอาดฟันแบบนี้ไม่ได้คุณต้องลบนี้ออก เอาออกแม่งให้หมดเลยไม่ต้องเหลือเอาไม่ได้เฮ้ย เขาเรียกว่าแปรงสีฟันอะแปรงสีฟันแปรงสีฟันแปรงสีฟันเหรอ อ๋อแปรงสีฟันใช่ต้องเป็นแบบนี้โอ้โหแปรงมึงใหญ่มากอะมันต้องลบแปรงหน่อยมึงใหญ่เกินแปรงมึงอะ แปรงมึงอลังการเกินแปรงมึงใหญ่เกินแล้วแปรงอะจริงแปรงต้องขนาดนี้พอ นี่แปรง เฮ้ยไม่ได้ เอาแปรงใหญ่ๆเลยเอาใช้ได้ใช่เฉย เอาอันเล็กไม่ชอบนะครับผมมึงไม่ชอบเอาใส่ปากเหรอใหญ่ๆเหรอให้หาโจรสลัดเหรอ หนวดแล้วล่ะเฮ้ย อ๋อ นี่มัน pirate นี่มัน pilot ที่ผายไม่ใช่ ให้หา pirate pirate แปลว่าโจรสลัดถ้า pilot นกแก้วโจรสลัดที่ดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน1ปิดตาไขว้ขวาเอ้ย เฮ้ย1ปิดตาไขว้ขวา นี่มันต้องแบบนี้เห็นไหมท่องกฎโจรสลัดได้คุณก็ผ่านได้ครับทำให้หมีอุ่น นี่ไงท้องฟ้าอยู่นี่ไง เอ้าไม่อุ่นเหรอเฮ้ยก้อนเมฆเนี่ยมันอุ่นมันต้องอุ่นแล้วมึงต้องอุ่นแล้วตอนเนี้ยเอางี้อุ่นใช่ไหมเราเอาน้ำออกด้วยน้ำ ไม่ได้น้ำออกไม่ได้เนี่ยผมอยากจะวาดเสื้อให้แม่งจริงๆเลยวาดเสื้อให้แม่งไม่ได้วะเสียดายวะ ใส่กางเกงเดียว โอ้ ใส่กางเกงอย่างเดียวเอาเสื้อให้ตัวนู้นหมีอุ่นไปมา destroy UFO ทำลาย UFO ซะ อ่ะได้ไม่ยากเอาไม่ได้เลยว่ะ ทำไงอ่ะ เอาชนขึ้นเอาตายเฉย
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน